ดีกันนะ ดีกันแล้วนะคะสำหรับกรณีคุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็อาจารย์ป๊อกปิยบุตรเลขาธิการคณะก้าวหน้านะคะ มีวิวาทะร้อนๆผ่านโลกออนไลน์ไปก่อนหน้านี้ ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยก็มีปาร์ตี้เคลียร์ใจกันนะคะ ก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ไปร่วมด้วย แล้วก็มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ แล้วก็คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคคนปัจจุบันเนี่ยก็ร้องเพลงกอดคอกันค่ะในท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการโพสต์รูปภาพเดียวกันเป็นภาพกอดคอนะคะ ข้อความก็โพสต์คล้ายๆกัน บอกว่าได้คุยกับอีกฝ่ายแล้วนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดี ฝั่งของคุณทิมพิธาเนี่ยเหมือนกับพูดว่ามันเป็นธรรมดานะที่จะต้องมีความเห็นต่างกันบ้างนะคะในเรื่องของทางการเมือง แต่ว่าก็ยังมีอุดมการณ์มีความฝันเหมือนกันนะคะ ส่วนคุณปิยบุตรเนี่ยก็โพสต์ในทำนองที่ว่ายังคงหนุนคุณพิธาเป็นผู้นำพรรคก้าวไกลในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งต่อไปนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็มีการขอโทษประชาชนที่ทำให้ อาจจะไม่สบายใจนะคะ ขอโทษทีมงงทีมงานอะไรทำนองนี้ก็ถือว่าเป็นการกู้ภาพลักษณ์แก้สถานการณ์โดยเร็ว ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวันก็อาจเคลียร์ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องคอยกันนานนะคะ แต่ว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้แหมมันร้าวเหลือเกินนะคะคำพูดคำจาต่างๆที่โพสต์ผ่านออนไลน์โต้กันไปกันมาเนี่ยบางคนเขาบอกอุ้ยเขียนอย่างนี้นี่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบแล้วนะเพราะอย่างคุณทิมเนี่ยก็บอกคุณปิยบุตรว่าอุ๊ย คุณต้องเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพอะไรทำนองนี้นะคะเพื่อให้พรรคได้มีสมาธิโฟกัสกับการเลือกตั้งส่วนคุณปิยบุตรก็มองว่าอุ๊ยนี่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะเป็นการ น่ารังเกียจที่เขียนดำเป็นขาวเขียนขาวเป็นดำนะคะแล้วก็จับเสือมือเปล่าก็ถือว่าเป็นถ้อยคำที่รุนแรงกันทั้งสองฝ่ายแต่ดูการกอดคอดูสีหน้าสีตาดูจะดีกันแล้วแต่บางคนก็มองว่ามันจะมียกสองยกสามอีกไหมนะคะเพราะว่าลำพังด้วยสถานการณ์กติกาการเลือกตั้งของปีหกหกเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อปีหกสองนะคะปีหกสองเราใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวแล้วประกอบกับอนาคตใหม่ครั้งนั้นเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากการยุบพรรคไทยรักษาชาตินะคะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยบางเขตเพื่อไทยเขาไม่ส่งหลบให้ไทยรักษาชาติพอไทยรักษาชาติถูกยุบคะแนนมันเทไปที่อนาคตใหม่ครั้งนั้นก็เลยได้สสเข้าสภาจำนวนมากเลยนะคะดังนั้นรอบนี้เนี่ยไม่ได้มีปัจจัยหนุนตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบัตรสองใบเนี่ยมันโหดเพราะว่าให้ความสำคัญกับสสเขตซึ่งก้าวไกลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสสเขตหน้าใหม่อะไรทำนองนี้ถูกไหมคะขณะเดียวกันก็อาจจะมีหวังในส่วนของปาร์ตี้ลิสต์เพราะว่ามีฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศดังนั้นก็ต้องติดตามแหละค่ะว่า อย่าทำให้ศึกในเนี่ยมันมากระทบกับศึกนอกแล้วกันเพื่อนๆมองยังไงมองว่าระหว่างสองคนนี้เนี่ยมันจบจริงไหมหรือมันจะมีรอยร้าวก๊อกสองก๊อกสามตามมาลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ